ภาคีชี้เป้า
มาแล้วครับรอมานานมากเท่ากับว่าเหลือตัวสุดท้ายแค่ตัวเดียว
ดอนนาเทโล
ใช่ครับผม
นะอันนี้ตัวที่ 3 มาแล้วเป็น
ครับผม
ลายหุ่นยนต์ของเต่านินจาที่เรียกว่าแม่งเท่แบบ
ใช่
สุดๆไปเลย
ครับผม
ทั้งเท่ตั้งแต่ภาพโปรโมทยัน product จริงๆ
ครับผม
นะครับซึ่งอันนี้ก็แน่นอน RAPHAEL
ครับใช่ครับ
RAPHAEL นี่บาง universe ก็บอกว่าเขาเป็นพี่ใหญ่แต่บางอันก็บอกว่าลีโอเป็นพี่ใหญ่
ครับ อ่า
นะมันอยู่ที่ว่าคุณดูภาคไหนนะ เพราะว่าเต่านินจา
ครับ
มันก็มีแบบจักรวาลแยกย่อยแตกต่างกันออกไป
ใช่แล้วครับโอ้ยพี่ผิวพูดดีครับเพราะว่าตัวดั้งเดิมจริงๆอ่ะก็จะเรียงแบบว่าชัดๆอยู่แล้วแต่ว่าพอตอนหลังเนี่ยก็อาจจะด้วยเวอร์ชันอนิเมะเองหรือว่าด้วยเวอร์ชันคนแสดงหรืออะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะ
นะครับผม อ่า
change ปรับมา
เอางี้ผมจำเวอร์ชั่นของเต่านินจาเดิมไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าดอนนาเทลโลอ่ะสีม่วงอ่ะ
อืม อ่า อ่า
ถูกเปลี่ยนมาเป็นพวก nerd geek พวกเทคโนโลยีอ่ะ
อืม
ตั้งแต่ยุคไหน
อ๋อ
อาจจะเป็นหลังจากเวอร์ชั่นหนังหรือเปล่าอันเนี้ยผมไม่ชัวร์
เอาจริงๆถ้าอันนี้จากความทรงจำผมตอนเด็กเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะดอนาเทโลเป็นมาตั้งแต่คนแรกๆแล้วไอ้ตัวรถเนี่ยดีไม่ดีดอนาเทโลเนี่ยเป็นคนไอ้นี่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าไม่ได้ถูก
ตั้งแต่เหรอ อ๋อ
present เหมือนกับเวอร์ชันที่เป็น live action อันล่าสุด
อ่าอันนั้นชัดเลย
ไล live action อันล่าสุดเนี่ยเป็นตัว change ทุกอย่างเลยจริงๆคือภาพลักษณ์ที่ออกมาชัดเจนมากโดยเฉพาะ
อืม แต่ไมเคิลแองเจโลมันก็จะกวนตีนของมันอยู่แล้ว มันจะเล่นสเก็ตบอร์ดอะไรเงี้ยเออ
ถูกต้องมันจะเป็นสนุกสนานอะไรของเขาเออแต่ว่าตัว RAPHAEL เนี่ยเขาจะชัดในเรื่องของเห็นจากไหนสักที่หนึ่งคือเขาเนี่ยมีพละกำลังมากแต่ด้านจิตใจเขาอ่ะจิตใจของเขาอ่ะไม่นิ่ง
อืม อืม
ก็เลยทำให้เขาอาจจะแบบเขาเรียกอะไรเหมือนอาจารย์เขาอ่ะเขาจะสอนในเรื่องของการปฏิบัติตนในการอยู่ใน
สงบอ่ะตั้งจิตอืม
เหมือนกับ หรืออะไรอย่างนั้น ซึ่งเลยทำให้ลีโอนาร์โดเนี่ยเขาได้เปรียบตรงนั้นเพราะว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีบรรลุตรงนั้นเยอะกว่าแต่ว่าเขาอันนี้เขาเคารพนะถึงแม้เขาจะมีความขุนหันพันแล่นแต่เขารักพี่น้องพวกพ้องแล้วก็รักอาจารย์เขามากนะครับและ
อ่า อ่าใช่ใช่ อันนี้จะเป็นสาย muscle ในยุคล่าสุดอ่ะ
ใช่ใช่แล้วก็เลยส่งผลทำให้ไอตัวดีไซน์ของหุ่นตัวนี้เลยออกมาพิเศษเหมือนกับคนอื่นไอต่างจากคนอื่นตรงที่ว่าเขาจะบ้าในเรื่องของพลังมาก
บึกบึก เออ
ทั้งสว่านทั้งกรงเล็บนะฮะ
แต่ปกติอาวุธเขาคือสามง่ามเนี่ยเขาคืออันนี้
ใช่ครับใช่แต่เขาถูกแปลงให้กลายมาเป็นสามกรงเล็บแทนวูล์ฟเวอรีนไปเลย
เออ
นะครับประมาณนั้นประมาณนั้นอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันมาแกะแกะ
อ๋อมันเหมือนแบบมีแขนอีกท่อนหนึ่งเป็นแขนท่อนใหญ่ว่ะ
เหมือนช่วงหนึ่งจะบอกว่าช่วงหนึ่งตั้งแต่ได้รับอิทธิพลของ
อืม
น่าจะเป็น Red Frame ป่ะ Red Flame ที่มี arm power arm ก็เลยทำให้
อ่าเป็น
อันนี้ก็เลยมี power arm ไปด้วยเลย
ได้รับอิทธิพล ใช่ครับได้รับอิทธิพลกันพอสมควรกับในวงการของเล่นนะฮะกับการดีไซน์
แขนนั่งแบบเบลเลอร์เลย
ภาพจำ RAPHAEL ผมมันจะเป็นนักสู้ระยะประชิดที่เก่งที่สุดในทีม
เออ
อะไรอย่างนั้นอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ตรงลีโอเด่นอะไรก็ไม่รู้
ผู้นำ
มันเป็นผู้นำเออ
ผู้นำความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำ
ผู้นำ เป็นพี่
เป็นพี่ผู้นำแล้วก็เป็นคนเหมือน
เสียสละอะไรเงี้ย
center ถ้าเกิดสมมุติว่า ตัวเพื่อนๆในทีมเริ่มระส่ำระสายเริ่มอะไรเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเป็นศูนย์กลาง
อืม
อ่า
ใช่ครับใช่ครับ
โห
สามสี่ชั้น power arm นะครับอันนี้แขน power arm เขามี booster กรงเล็บ อันนี้เดี๋ยวเราเอาชั้นแรกออกมาดูก่อนเลย เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะฮะ
กรีดนะ
เราต้องกรีดดีกว่าเดี๋ยวท่านพักไว้แป๊บ
โอ้โห
อันนี้ตัวนะครับตัว body ครับเหมือนเดิมเลยเขาล็อกมาอย่างดีนะครับแล้วก็กระดองเต่า
ใช่ แล้วก็
ขอบคุณครับ
ระบบไฟเนี่ยก็จะควบคุมด้วยไอ้นี้ปะพิซซ่าปะเพราะมันเป็นแม่เหล็กอยู่ข้างใน
เออน่าจะใช่ น่าจะแตะนะครับผมเหมือนเดิม
อ่า
แล้วก็อุ๊ยอันนี้หนักสุดเลยพอเอาออกปุ๊บเบาเลยอ่ะส่วนประกอบของรถครับ เราเรียกอะไรนะบัฟ
บาฟ
บัฟนะครับผมยังอยู่นะครับส่วนประกอบของรถที่ถ้าครบ4ตัวละครเราจะได้เป็น
ประกอบเป็นรถได้หนึ่งคัน
ถูกต้องครับส่วนตัวคนจะตัวแค่นี้ตัวเท่าเมี่ยง
ใช่เป็นคนขับมาคุณ
หุ่นอันนี้ตัวหุ่นไม่ใช่หมายถึงเขาเป็นหุ่นนะครับก็คือเขาขับหุ่นนะฮะ
ใช่ ใช่ แล้วก็อันนี้อาวุธ
แต่อาวุธเขาเป็นคู่หมดเลยเห็นปะ
ใช่ มีสามง่ามคู่
ปืนคู่
ปืนคู่ เรียกว่าแถม option มาแบบว่า กระรุ่มกระร่ามเลยทีเดียวอันนี้ฐาน
แล้วว่าเหมือนเดิม ใช่ครับฐานเหมือนเดิม
อ่า
สวยเหมือนเดิม
อุ้ยได้ครับ
เอาละฮะมาดูคู่มือกันดีกว่า
อืม
RAPHAEL Mutant Ninja Turtle RAPHAEL
ครับผม
ไม่มี Teenage นะ
โตแล้วเหรอ
เออ
ภาคนี้โตแล้ว
เออ
แบบเต่ากลายพันธุ์ ดูดีตาแม่งมีไฟแม่งอย่างกับไอ้นี่เลยอย่างกับไอ้ตัวขาวควายในไอออนลีเกอร์อ่ะ
เออปู
ใช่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 
เออ ด
ตัวธรรมูดาแม่งเหมือนนักอเมริกันฟุตบอลเหมือนกันนะ
ใช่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 
ใช่ใช่ เขาก็จะบอกนะฮะว่าไอ้ไหนประกอบยังไง นี่แล้วก็เอาไฟมาเอาพิซซ่ามาแตะตรงตาไฟก็จะติด นะครับ
เฮ้ยแล้วมันเป็นจริงด้วยก็คือตัวหมวกกันน็อกกับอะไรมันเหมือนกับไอ้นี่จริงๆนะอเมริกันฟุตบอลน่ะ
ผมชอบตรงที่เขามีไฟ2โหมดด้วยคุณถึงเราจะไม่ได้ test ให้ดูนะแต่ว่ามันจะมีไฟแบบติดนิ่ง
อืม
แล้วก็ไฟแบบ
อืม
breathing อ่ะอาจจะแบบเป็นแบบ
อ่าวูบวาบวูบวาบ
รี วูบวาบอย่างเงี้ยมีไฟ2โหมดนะครับแต่ว่าเมื่อกี้โดยรวมอ่ะผมหักคะแนนตรงนี้นิดนึงว่ะไอ้ตรงสว่านอ่ะสว่านมันต้องกางออกมันก็เลยทำให้มีรอยต่อ
ตัว
อ๋อ
นึกออกไหมคือถ้ามันเป็นสว่านเหมือนกูเลนแล้วมันแบบ
ยาวๆอันเดียว
มันเฟี้ยวๆอ่ะมันน่าจะดีกว่าแต่มันก็เป็นเรื่องของฟังก์ชันนะฮะส่วนเรื่องของบาฟนะครับ
อืม
เนี่ยถ้าเกิดซื้อครบ4ตัวคุณก็จะได้รถตู้มา1คัน นี่ไง01 02 03 04นะครับก็รออีกอันหนึ่ง
ใช่ครับผม
โอ้แล้ว รับนั่งหน้าด้วยนะ
ใช่ ก็นั่งกันได้4ตัวเลยทีเดียวนะฮะนี่แล้วก็นี่ก็เป็น
ครับผม
action ต่างๆเท่จริงว่ะอมร
นี่ว่ะ
อืม
ไปดูของจริงกันเลยดีกว่าเรา
ก่อนจะไปแกะดูตัวเป็นๆนะครับ ผมจะบอกความลับให้ว่าทำไมพวกเราถึงประหยัดตังค์มาเปิดของเล่นกันได้รัวๆแบบนี้ เพราะเราซื้อสินค้าไอทีและโทรศัพท์มือถือที่ Advice ยังไงล่ะ เห็นโค้ดที่หน้าจอนี้ไหมครับ มันคือโค้ดส่วนลด ที่ถ้าคุณกรอกก่อนกดชำระเงินเนี่ย เขาจะลดให้คุณดูเลยว่าลดเท่าไหร่ ยังไงยังไงซื้อที่นี่ก็ประหยัดกว่านะครับ จะซื้อมากซื้อน้อยถอยคอมใหม่เขาก็ลดให้กับ Advice ศูนย์รวมสมาร์ทโฟนไอทีจำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว
เหล็กหนักจริงๆครับอันนี้หนักเลย จะคนละเรื่องกับ ก่อนหน้านี้ โอ้คุณผู้ชม มันสวยจังเลย
อืม
โอ้รายละเอียดดีจริงครับ นี่คือรายละเอียดตัวเขานะครับแล้วก็เนี่ยขอโทษครับอันนี้นะฮะ แล้วเดี๋ยวดูข้างหลัง คือเขาดีมาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วครับเดี๋ยวอันนี้ผมเอาฟองน้ำออกให้
มันดูบึกถึกอ่ะ
ใช่ฮะ
มันดูเป็นหุ่นบึกถึกอ่ะ
อืม
เชด
นิ้วแยก3นิ้วนะครับ อืม
ไอพวก power arm ก็แยกเหมือนกันนะ
ใช่ฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเขาเรียกว่ากระแสช่วงนี้ โอ้สีทองเปื้อนนิดนึง
ทำไมอ่ะกระแสช่วงนี้คืออะไร
ก็กระแสช่วง ไอ้นั่นนะครับ RG มา RG RG เป็นคนสร้างก็เปล่าข้อทองทองตรงนี้สีทองทองที่เป็นแบบนี้มันมาจากกระแสช่วงนั้นของ
สองข้ออ่ะสองข้องออ่ะ
RG มา
เหรอ
ข้อทอง
ใช่ใช่ข้อทอง
เออทำไมเขาไม่ทำปล่อยให้มันเป็นเงินทำไมต้องมาข้อทอง
สวย สวยขึ้นเหมือนฟรีดอมก็เป็น
อืม อ๋อเปล่าเว้ยมันเป็นรอยที่เขาทำไว้อยู่แล้วอ่ะ
ฟรีดอมกันดั้มก็เป็น
อ๋อไม่ใช่รอยเลอะใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันเป็นสองคลิก
อ่า
อืม
มันก้มได้ไม่เยอะอ่ะเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราเอามาใส่กระดองอยู่ดีไง
มันก้มได้ไม่ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่ครับ
มันยากมากที่เราจะก้มอ่ะ
อืม โอ้แต่รายละเอียดกับอะไรหลายๆอย่างเขาเก็บหมดเลยเว้ย
อืม
นี่โชคของไหลเพื่อเอาไว้โยกแล้วเวลาสมมติเอาไว้ดัดแปลงทำอะไรอย่างอื่นได้อีก เอาไว้สำหรับเพิ่มสเปซหรือว่าอะไรเวลายก
อ่ายกแข้งยกแขนยกเขิน
ใช่ใช่ครับ โห อันนี้เดี๋ยวก่อนนะ ฮะ เยส snap
อ๋อ
แล้วก็ snap ขึ้น
อ่า
เพื่อที่จะได้แบบว่าไม่เกะกะ สมมุติว่าเรายืดเตะออกไปอย่างนี้เราก็ snap ออก
อ่า
แล้วเวลาเก็บกลับก็ snap เข้าไป
โอ้
เชี่ย เฮ้ย mechanic เขาโอเค
คือการเล่นหุ่นตัวใหญ่เนี่ยมันก็อยู่ที่ว่า mechanic เล็กๆน้อยๆพวกนี้แหละที่เราต้องมานั่งจับงอให้คุณผู้ชมดูอะไรเงี้ยเอาจริงการรีวิวพวกนี้มันจะจบภายใน3 นาทีก็ยังได้นะเมื่อกี้ก็แกะแผงมาดูแล้วมันอะไรเงี้ย
นี่ ดู
ยังดีที่แบบว่าเซียนเขาได้ลองจับนะฮะ
ข้อเท้าดูส้นนี่ฝ่าเท้าแยกนิ้วด้วยนะ
นี่
นี่
ก็เป็นเหมือนตัวก่อนๆ
แล้วก็ ใช่โอ้ เก็บรายละเอียดดีอยู่ครับนิดนึง ข้างหลังข้อโอเค โอ้ ได้ถือว่าโอเค
อันนี้ราคาเท่าไหร่ครับเซียน
ถือว่าโอเค เออยังไม่ได้ถามเลยราคาหน้าร้านเท่าไหร่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาเขามาแกะซะแล้วโอเค
6,000 ครับ
6,000
ใช่แล้วฮะ
อุ้ยราคาไม่แรงนะ
เออ
อันนี้คือหัว มี2แบบนะครับมีหน้ากากแบบไม่ปิดตะกร้อปากแล้วก็แบบนี้
อ๋อหน้ากากแบบใส่หมวกกับไม่ใส่หมวก
ใช่ใช่
อ๋อแต่เป็นแบบดูเหมือนตาเป็นเลเซอร์โรบอคอปทั้งอัน
ใช่ตามันมีไฟอ่ะมันเฟี้ยวอ่ะ
เออ
คุ้มนะครับถ้าเกิดเริ่มถ้าเริ่มตอนนี้เนี่ยยากไหมเซียน คุณต้องหาไมเคิลแองเจโลกับลีโอนาร์โด
ตัว โรนัลโดลีโอนาร์โดอ่ะผมว่าเป็นตัวแรกเลยที่น่าจะกังวล เพราะว่ามันต้องตามกลับไปหาหน่อยไมเคิลผมก็ไม่เห็นในท้องตลาดแล้วด้วย เลยพูดว่ายากดีกว่า ยากหน่อย
ถ้าจะมาโดดขึ้นรถตอนนี้นี่อาจจะต้องตามหาตัวเก่านิดนึง
เพราะว่ามันดันออกมาสักพักแล้วไงฮะไม่ใช่อะไรออกกระดองไม่มีอะไรมากนะฮะก็
กระดองเบาเลย
กระดองเบาเลยแล้วก็มีการเก็บรายละเอียด
ลองกระดองเบาเลยทีเดียว
อันนั้นก็ดองเบอร์
ลองกระดองเบอร์อ่ะเดี๋ยวเรามาดู
แพ็คอาวุธ
แพ็คอาวุธเอา
อือหือ
ไอ้นี่มันแขนกุเรนลากัน
ใช่
สไปโร่
สีก็เหมือนล้อด้วยโอ้โห
คือความรู้สึกมันเหมือนไอ้นี่เลยอะไอ้มือของเมทัลเกียร์
เฮ้ย
โอ
ใช่เหรอ
้
ใช่ใช่
โห อันนี้ก็คือเอามือหุ่นมาจับนะครับมาจับ power arm อีกทีนึงส่วนตรงนี้ให้เดาว่าน่าจะเป็นโชค
เฮ้ยเฮ้ย
อืม
ไอชี้เท่ว่ะ
นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็เข้าล็อกข้างหลังแพ็คหลัง นะครับผมแล้วก็มีโชค
นี่โชคเนี้ยสวย
มีโชคอีกนะครับแล้วก็อันนี้ก็ มีข้อมือเปลี่ยนสลับกันนี้โอเค
เอาจริงตัวไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่พอมาเห็น part เสริมแม่งว้าวดี
แล้วก็มีสลักหลังนะฮะแล้วก็ตรงนี้เป็นพวก ที่เราเคยเห็นกันอยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง
น็อตเนิร์ดอะไรของเขา
กุลงกุเลนเนี่ยเห็นมาหมดเลย
โอ้โหดูเดี๋ยว jetpack
ครับผมข้อใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะ อ่ะแล้วก็สว่าน อ่ะแกะมาดูสักดอกหนึ่งอุ้ยเบาเชียว นะครับผมสว่านก็ คล้ายๆ ของที่เราคุ้นเคยกันดีนะครับผม
น่าจะมี detail ให้นะ
เซียนผ มถามไม่ดิเมื่อกี้นะตอนที่เซียน
ว่าแล้วก็เปิดได้ครับ
ดูตัวมันอะข้อต่อมันแน่นไหมข้อขยับมันแน่นไหมเพราะผมจับไอ้
แน่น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 มากครับ
power arm เนี่ยผมรู้สึกว่าน้ำหนักมันพอสมควรเลยนะ เพราะฉะนั้นข้อมันต้องแน่นนิดนึงถ้าให้มันยึดมันยืน
โอ้มีลูกเล่นด้วยนะฮะ
ทางออก
โอ้โห
Spiral
ทำไมสว่านต้องห่าง
คิดสภาพนะทะลวงเข้าไปแล้วแหวกออกมาเนี่ย
เจ็บอะ
น่ากลัวเฮียขนลุก นะครับนี่ด้วย
แล้วก็อันนี้ก็กรงเล็บ
ใช่บูเบอรีน
ก็เรียกว่าสวยงามตามท้องเรื่อง นะครับ
ครับผม
ดูแบบเงิน กรีดแขนให้ดูกันสดๆโหดร้ายเลยขนาดนั้น
ระวังด้วยนะครับก็อย่างเดียวย้ำไว้ก่อนนะว่าคมนะฮะ
โคมนะครับโคมนะครับ เป็นรอยนะครับเนี่ยทำเป็นรอยนะทำเป็นเล่น
นะครับทำไมก่อน
ทำทำไม
ทดลองไงให้รู้ว่าอันตราย
ทำทำไม
โอ
ไหม
เคก็ประมาณนี้
ใกล้ความฝันเข้าไป1ก้าวนะฮะกับเซลโตนะฮะกับการเก็บ Teenage Mutant Ninja Turtle เวอร์ชันหุ่นยนต์ให้ครบทั้ง 4 นะครับเลยแค่ตัวเดียวเท่านั้น เราดูตัวสุดท้ายมาเราก็จะมาแกะให้ดูกันนะครับ ส่วนไอ้ลายไอ้บนนู้นที่เป็นลีโอนาร์โดข้างบนนู้นน่ะ เดี๋ยวตัว 2 มาเมื่อไหร่ก็จะมาอัปเดตเหมือนกันเพราะเซียนก็สั่งไปแล้วเหมือนกันนะฮะ
ใช่แล้วฮะ
กับเต่านินจา ซึ่ง
ถูกต้อง
ไพโอบอท <laughs> เป็นพลาสติก model kit กับไรโอบอทกลายเป็นไพโอบอท
ครับ
ป๊อปอ่ะเขาซื้อ 2 ตัวนี้มาก็คือกูเรนกับลาเซน
ครับ
นี่แต่ว่าให้พี่ไก่เนี่ยเขาลองเอาไปทำสีให้ซึ่งเอาจริงเราไม่ได้เห็นมาก่อนเลยเราจะแกะมาดูพร้อมกัน
ครับผม
ว่าพลาสติกประกอบเนี่ยทำสีแล้วเป็นอย่างไรบ้าง
มันจะโหดร้ายขนาดไหน
ทึนหุ้ยมี
ทาดา
มีผ้าอ้อมเปิด
แพมเพิร์ส แพม
เฮ้ย Roll roll find the power.
เออ
อันนี้คืออะไรเนี่ย
แยกชิ้นมาให้ปะปีก
อันนี้
ปีก
เป็นปีกเป็นโดรน
หลัง
อุ้ย ดูยังกับหุ่นเหล็ก
ครับผม
ใช่
เป็นไงคุณ
ม
เหลือบั
นจะเป็นแดงเหลือบๆนะฮะ
เฮ้ยใช้ได้สวย
เนี่ยข้างหลังเนี่ยเห็นเหลือบชัดอยู่เห็นไหมฮะเพราะว่าเป็นแผ่นใหญ่ โอ้โห มันก็จะเป็นอีกดีไซน์หนึ่งนะ
อันนี้ต้องถามเจ้าของ อันนี้วางข้างนอกหรือวางในกล่อง
วางในกล่องที่อยู่ในตู้อีกทีหนึ่ง
ไม่อุตส่าห์ไปจ้างเขาทำสีมาซะสวยเอาไปวางไว้ในกล่อง โห
โอ้โหสวยนะ
เป็นกล่องใสไง
อ๋อ
อ๋อ
วางตรงไหน
ไม่รู้เหมือนกัน ก็คิดว่า
โอ้สวยว่ะสวย
เป็นหมุดหมายอันหนึ่งที่ตอนนี้ผมมีน่าจะ 60-70%ไหม
เฮ้ย
60
คุณซื้อขนาดนี้ยัง 60-70% นี่เกอ
แต่มันจะมีพวกของที่ระลึกหรือว่าพวก
อ๋อเล็กๆน้อยๆกับจุกจิก
อ๋อจะแบบว่าออกูเลนลากัน
ใช่
เฮ้ยคุณจะเอาถึงขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็ถ้าเกิดว่ามีโอกาสนะ
ได้ครับได้ครับ
แมสเลนลากันมาแล้วอะ
เออ
กำเนิดใหม่
เออได้เลยฮะ
แล้วก็จะมีสว่านครับ
โอเค
เงากว่าโดนัลเทโลอีกใช้สีของอะไรคุณก็รู้
ใน
ใช้สียี่ห้ออะไรนะ
คือพี่ไก่บอกมาเองว่านี่คือลาดิสสตูดิโอ
แล้วเงามากมันจะเงามากมันจะเงาเหมือนเหล็กอ่ะ
โอ้เงาจริงว่ะ
โหเงาโหดว่ะ เชี่ยเงาโหดว่ะ
ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองทิ่มเข้าไปในตัวพี่อิ๋วให้ดู
เดี๋ยวก่อน
นี่เราเอาทาโร่ไปพันได้ไหมพันเข้าเกลียว
ทำทำไมวะ
เพื่ออะไร ก็ถือว่าเป็นตัวที่ ต้องมีนะทุกคน
ครับผม
ถ้าสมมติว่าใครชอบกูเลนก็จะมีพวก เห็นไหม
ชิ้นเล็กชิ้นน้อยนะเขาก็ทำเก็บงานมาให้
ไม่ใช่
ก็ใช้ได้
ส่วนในแว่นนี่มันเป็นอาวุธไปถือเอาแต่ตัวติดตั้ง
เจ๋งเจ๋งเจ๋ง
ครับผม
สวยว่ะ
อ๋อ
อ่ะคราวนี้มาดูลาเซนกันเวอร์ชันนำสี่บ้าง
ตัวนี้เขาจะเพียวๆหน่อย เอาตรงๆ ตัวพ่อตาเขาเนี่ย โอเคนะผมชอบหุ่นของไอ้ตัวนี้เพราะว่ามันจะมีหลายๆตัวใช่ไหมที่มันจะเป็นพวก
อันนี้จะเหลือบ
เพื่อนๆเขาที่เป็นพวกตัวสีเหลืองตัว
อืม
อ่า
สี
ครับผม
พวกลูกทีมอ่ะ
ครับ
มันก็จะไม่ได้เด่นเท่ากับตัวพ่อตา
อ่า
พ่อตาเป็นบอส
มันก็ต้องเด่นสิเป็นบอส
หน้ามันเหมือนพ่อมันเลยนะ คือหน้าเหมือนคนขับเลยมันจะมีเคาๆเหมือนกัน
เฮ้ย อ๋อ
อันนี้สีมันจะเหลือบด้วยตรงโทนเงินตรงนี้มันจะเป็นโฮโลแกรมของ
โอเค
Radish Studio เวลา
เนี่
อ๋
แสงส่องมันจะเหลือบ
ย
อ
เชโด
แสงมันก็จะเหลือบ
ใครอยากได้สีนี้ต้องซื้อ
ไม่รู้ว่ากล้องมันจะมองเห็นหรือเปล่า
เห็
เฮ้ย
นนี่ ผลประกอบของลาดิสตูดิโอนะฮะ
เฮ้ย
ที่ทำออกมาผมบอกเลยว่าจากพลาสติกประกอบนะสี plain ๆด้านๆนะ
เฮ้ย
แม่งยกระดับมาได้แบบ
option จะน้อยครับตัวนี้
อ่าก็เลยอาจจะเป็นเพราะอย่างนี้เลยแถมตัวพ่อเข้ามา
สวยขนาดนี้
ใช่ครับ
ใช่
ต้องใส่ให้
เรียกว่า
อ่าโอเคขอบคุณมากนะครับโอเคครับ
happy ไหมคุณเห็นแล้ว
happy happy เพราะว่าผมอ่ะไม่ค่อยมีเวลาประกอบแล้วก็ทำสีไม่เป็นอย่างเงี้ยการที่จะมีคนเอามาทำอะไรให้เราอย่างเงี้ยมันก็
แต่ว่า ดีแต่ก็รอนานพอสมควรเพราะว่า
เออ ใช่
งานฝีมือ
อย่างที่บอกมันบังพ่นทั้งตัวแล้วมันแบบไอ้ลาเซนเนี่ยไม่เท่าไหร่แต่ไอ้กูเลนเนี่ยโอ้โห
อ่า นะครับ
เราช่วยนะฮะ
กูเลนบอกเลยว่าสีของเขามันจะต้องแบบเน้นเรื่องเกี่ยวกับความมันๆเพราะว่าสีแดงมันจะทำยากกว่าสีดำผมว่านะ
ครับผมนะฮะ
ก็รวมๆแล้ว happy ไปจ่ายตังค์